สวัสดีครับเหตุการณ์ในพม่าในระหว่างที่เกิดการประท้วงซึ่งเหตุการณ์ส่วนใหญ่จะอยู่ในเมืองของพม่านะครับแต่ว่าตามจุดอื่นๆทั่วประเทศก็มีการตรึงกำลังทหารเหมือนกันทั้งที่มีอยู่แล้วแล้วก็ส่งเข้าไปเพิ่มทหารพม่ามีฐานกระจายอยู่ในรัฐต่างๆนะครับจากการประท้วงเนี่ยทหารพม่าก็ได้มีการปะทะกับกลุ่มชาติพันธุ์นี้มากขึ้นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงก็คือพม่ามีปัญหาเรื่องการส่งเสบียงนะครับซึ่งมันก็สำคัญมากโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลและเหตุที่เกิดขึ้นเกิดกับฐานพม่าตรงข้ามจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งก็เป็นรัฐคยาแล้วก็รัฐกะเหรี่ยงนะครับซึ่งทหารพม่ามาอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็เพื่อต้องการวางกำลังต้านทั้งกะเหรี่ยงแล้วก็ RCSS ของไทยใหญ่นะครับแต่ว่าตอนนี้พม่าถูกกะเหรี่ยงเนี่ยตัดเส้นทางลำเลียงเสบียงพม่าต้องเจอกับปัญหาใหญ่นะครับแล้วก็มีข่าวมาว่าทางการไทยเนี่ยได้ส่งข้าวสารแล้วก็อื่นๆนะครับเข้าไปช่วยทหารพม่าแล้วก็ถูกวิจารณ์จากหลายฝ่ายจะเป็นอย่างไรลองฟังดูก่อนนะครับแม่ทัพภาค 3 ของไทยก็ได้ชี้แจงเรื่องนี้ว่าไม่ใช่การส่งเสบียงนะครับแต่ว่าเป็นการฝากซื้อข้าวสารข้าวของของใช้ต่างๆจากไทยอธิบายเพิ่มเติมว่าถ้าเอาไปให้เฉยๆเนี่ยเป็นการสนับสนุนนะครับแต่ถ้าฝากซื้อจ่ายตังค์ไม่ใช่การสนับสนุนซึ่งการซื้อครั้งนี้ผ่านคณะกรรมการ TBC หรือว่า Township Border Committee ทำมาเป็น10 ปีแล้วตามข้อตกลงนะครับ ข้าวสาร 700 กระสอบนะครับที่ไทยส่งให้กับพม่าเนี่ยไม่ใช่การส่งเสบียงนะครับแต่ว่าทหารพม่าฝากซื้อจากไทยเพราะว่าขนส่งสะดวกเป็นปกติเพราะไทยกับพม่ามีความสัมพันธ์ทางทหารที่ดีต่อกันเป็นไปได้ด้วยดีเพราะต้องอาศัยพึ่งพากันหลายเรื่องนะครับและถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในฝั่งไทยด้วยอันนี้แม่ทัพไทยกล่าวไว้แบบนั้นการฝากซื้อในครั้งนี้ถือว่าไม่เกี่ยวกับการเมืองเป็นเรื่องความสัมพันธ์ทางทหารและการร่วมดูแลชายแดนและก็ดูแลประชาชนทั้งสองฝั่งให้สงบเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาระหว่างกันด้วยส่วนการเตรียมดูแลชายแดนหากมีผู้อพยพเข้ามาแม่ทัพภาค 3 กล่าวว่าเตรียมสถานที่รองรับไว้แล้วนะครับตามแนวชายแดนแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการเข้ามามากนักอันนี้ก็เป็นการแถลงชี้แจงของแม่ทัพภาคเกี่ยวกับเรื่องการส่งข้าวสารให้กับพม่านะครับแล้วก็ถูกวิจารณ์ว่าไม่เหมาะสมเพราะว่าประเทศต่างๆไม่สนับสนุนทหารพม่าแต่ก็มีการชี้แจงออกมาแบบนี้ว่าเป็นการฝากซื้อเป็นสิทธิ์ที่จะกระทำได้นะครับ ทีนี้มามองภาคประชาชนบ้างนะครับเริ่มเห็นแนวทางการต่อสู้ก็คือตัดเสบียงซึ่งกะเหรี่ยงเนี่ยทำให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วนะครับฐานทหารพม่าจะอยู่ท่ามกลางกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆซึ่งเสบียงนี่เป็นเรื่องใหญ่ต่อไปนี้การส่งจะยากขึ้นแล้วครับแต่ว่าผลที่จะตามมาคือทหารพม่าเนี่ยจะปล้นเสบียงจากชาวบ้านนี่มากขึ้นซึ่งก็อาจทำให้ชาวบ้านไม่พอใจมากขึ้นเช่นกันนะครับแนวทางการต่อสู้ของประชาชนนี่เพิ่มขึ้นซึ่งก็อาจไม่ต้องใช้กำลังให้เกิดการสูญเสียนี่มากมายตามแนวทางของสมัชชาแห่งสหภาพของพรรค NLD นะครับที่เรียกร้องให้เกิดการปะทะจากกลุ่มชาติพันธุ์บางคนอาจมองว่าแอดมินนี่ไม่เข้าใจที่อยากให้อารยะขัดขืนเจรจา บางคนมองว่าโอกาสนี้ต้องใช้กำลังแล้วนะครับต้องมีการสูญเสียบ้างถึงจะได้อิสรภาพอันนี้เราพูดได้เพราะเราไม่ได้สูญเสียกับเขานะครับที่ผ่านมาการต่อสู้มีมาโดยตลอดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์มีวีรชนผู้เสียสละนี่มากมายก็เป็นสิ่งที่น่ายกย่องนะครับแต่ว่าการต่อสู้แบบไม่สูญเสียเยอะที่ผ่านมาก็ประสบความสำเร็จเช่นกันอย่างมหาตมะคานธีอันนี้น่าสนใจมากนะครับในขณะที่คานธีต่อสู้อารยะขัดขืนเนี่ยจนประสบความสำเร็จมีการสูญเสียนี่น้อยมากแต่ว่าหลังจากที่คานธีชนะแล้วได้เอกราชแล้วนะครับหลังจากนั้นมีคนตายเป็นล้านแม้แต่ตัวคานธีเองก็ต้องตายนะครับเพราะว่าแตกเป็นหลายกลุ่มควบคุมไม่ได้ ประวัติศาสตร์นี่ทำให้รู้ว่าชีวิตนี่สำคัญมากนะครับจะเอาไปแลกกับอะไรนี่ต้องพิจารณาชีวิตบางชีวิตมีค่ามหาศาลคุ้มกับการที่เสียสละไปแต่ว่าบางชีวิตนี่เสียสละไปแล้วไม่ได้อะไรก็มีนะครับ